จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครกล้าผาเหล็กเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ ทุลโภอังคะสัมปันโน คนที่มีคุณสมบัติพร้อมทุกอย่างหาได้ยาก
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูวันสุดท้ายของงานโซนามาโกที่กรุงเม็กซิโกซิตี้ครับเป็นหนึ่งในงานแสดงผลงานศิลปะร่วมสมัยที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้ จุดเด่นก็คือผู้เข้าชมสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ด้วยลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ